นี่ครับ ของฝากของต้อนกัน แรงงานไทยมาหากัน ประมาณนี้ล่ะ สวัสดีครับ อยู่จักคนเนาะครับนี่ อยู่นำกัน เป็น 10 คือกันละติ โอ้ บรรยากาศเพิ่นฮ่ม หม่องพักหม่องเซาเพิ่น วันนี้เวลาเฮ็ดงานเนี่ยครับ ไปเฮ็ดข้างนอกไกลกว่านี้ก็มีบ่
ใช่ครับ ผมไป
หรือว่าอยู่แถวๆ นี้
อยู่นี่ห้าหก อยู่นี่เจ็ดคนพี่
อ๋อ อยู่นี่หกคนเจ็ดคน
ไปอยู่ที่ใหม่พี่ ตรงนู้นครับ
อ๋อ
สร้างห้องน้ำสร้างอะไร
อ๋อ เฮ็ดหลายๆ อย่าง
ครับ หลายๆ อย่างพี่นะ อ๋อ อันนี้ประมาณเกือบถึงหัวหน้าแจ้งบอกเกือบ 100 ไร่เหมือนกันนะ
โอ้ เกือบ 100 ไร่ โอ้ นี่ก็แม่น อันนี้ก็แม่นบ่ ป่าสะตอครับพี่น้องครับ ป่าสะตอนะครับ สวนสะตอครับ สตรอเบอรี่นะครับ แต่บ่าวน้อยก็บ่ได้เข้าไปเด้อครับ มันกั้นไว้ บ่กล้าเข้าครับพี่น้อง บ่กล้าเข้าไปนี่ครับ มื้อนี้จะมาหาพี่น้องบ่าวเจ็กครับพี่น้อง คนไทยเฮากำลังขี่รถไป สวัสดีครับ <laughs> ครับ คนไทยเฮาครับพี่น้อง จะเข้าไปแคมป์เพิ่นอยู่พุ้นครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดงานหยังแหน่นะครับ เข้ามาฮอดนี่ก็ นี่ครับ เห็นต้นสตรอเบอรี่ครับพี่น้อง เพิ่นปลูกถี่เด้อครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แถวครับพี่น้อง ความห่างนี่ก็ประมาณ 30 เซนนะครับ สตรอเบอรี่ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาไปสอบถามในครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศนำกันครับ แรงงานไทยในประเทศอิสราเอลนะครับ นี่ครับ ก็หลังจากที่ว่าไปหาของฝากนะครับ ก็ได้มาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ ก็จะแวะหลายแคมป์ครับมื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาชมคลิปละแคมป์ครับพี่น้อง อันนี้คือมาแคมป์แรกครับพี่น้อง โอ้ ต้นกล้วย มันมีสวนกล้วยพร้อมบ่ครับ หรือว่าคนไทยเพิ่นปลูกไว้กินบ่ฮู้ เดี๋ยวจะถามเบิ่ง ป้า นี่ก็สะตอคือกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ สวนสะตอ นี่ครับ มาฮอดแล้ว เอ้า หม่องพักหม่องเซาเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศแคมป์นี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสอบถามเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับ บรรยากาศป่าสะตอนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ อยู่ในเนี่ย โอ้ มีสวนกล้วยแล้วก็มีต้นไม้หลายอย่างนะครับเนี่ย บ่ฮู้ว่าต้นหยังแน่ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนรอบไว้ครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็น่าจะเป็นบ้านนายจ้างเพิ่นนะครับ เพิ่นอาจจะมีสวนหลายกว่านี้ครับพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ พุ้น บ่าวเลเพิ่นไปถ่ายสะตอแล้วครับพี่น้อง ทางพุ้นก็มี เดี๋ยวบ่าวน้อยจะแวะนี่ก่อนครับพี่น้อง ถามพี่ถามน้องเขาก่อนนี่ หม่องพักหม่องเซาเพิ่นครับพี่น้อง ที่พักนะครับ จำนี่ครับ อ้าว สวัสดีครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม คนอีกคนเพิ่นไปพุ้นอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม นี่ครับ ของฝากของต้อนกัน แรงงานไทยมาหากัน ประมาณนี้ล่ะ สวัสดีครับ อยู่จักคนเนาะครับนี่ อยู่นำกัน
เป็น 10 เพื่อน
เป็น 10 คือกันละติ โอ้ บรรยากาศเพิ่นฮ่ม หม่องพักหม่องเซาเพิ่น วันนี้เวลาเฮ็ดงานเนี่ยครับ ไปเฮ็ดข้างนอกไกลกว่านี้ก็มีบ่
จ้าครับ ผมไป
หรือว่าอยู่แถวๆ นี้
อยู่นี่ห้าหก อยู่นี่เจ็ดคนพี่
อ๋อ อยู่นี่หกคนเจ็ดคน
ไปอยู่ที่ใหม่พี่ ตรงนู้นครับ
อ๋อ
สร้างห้องน้ำสร้างอะไร
อ๋อ เฮ็ดหลายๆ อย่าง
ครับ หลายๆ อย่างพี่นะ
อ๋อ
ประมาณเกือบถึงหัวหน้าแจ้งบอกเกือบ 100 ไร่เหมือนกันนะ
โอ้ เกือบ 100 ไร่ โอ้ นี่ก็แม่น อันนี้ก็แม่นบ่ อ๋อ จะมีอีกหลายคน แสดงว่า
ของบักเจ๊กเลยนะ
แสดงว่าคนไทยมีหลายเด้เนาะ
คนเก่าย้ายไปอยู่นู่นประมาณแปดคนแล้วพี่
อ๋อ มันเป็นใน คล้ายๆ กับว่ามันสิมีนายจ้างหลายคน คนไทยอยู่กันหลายคนเนาะอยู่เนี่ย
อันนี้นายจ้างเหลือคนเดียวพี่ เป็นนายจ้างคนเดียวครับ
โอ้ นายจ้างคนเดียวในหมู่บ้านนี่เลย
ครับ
อ๋อ
นายจ้างของเขาไงคนเดียวไง
บ่ มีคนไทยเฮาอีกบ่ มีแคมป์คนไทยอีก
มีครับ
โอ้ ทางนี้ก็แคมป์หนึ่ง คนละนายจ้างอะนะ
แม่นๆ ครับ
โอ้ แสดงว่าหลายเนาะ
หลายๆ ครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นเขตหยังครับอยู่นี่
อันนี้ไอ้สมัยพี่ กาลันสัว
กาลันสัวบ่
กาลันสัว
อ๋อ ครับผม ก็สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม นี่ครับ กะลันสัวนะครับ เพิ่นว่าหม่องเพิ่นอยู่นี่ แต่ว่าชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านนี้ยังบ่ฮู้ครับ แต่ว่าเป็นเขตกะลันสัวเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นเฮ็ดงานหยังแหน่เนาะครับอยู่นี่
มีแต่สะตอครับ
มีแต่สะตออย่างเดียวเลย
สะตออย่างเดียวครับผม
ขนาดเก็บผลผลิตนี่ โอ้ หลายคัก
โอ้ หลาย โอ้ หลาย
เพราะว่าเคยมีพี่น้องเพิ่นไปรับจ็อบอยู่พุ้น
อ๋อ ครับผม
ไปเก็บแตงโม เพิ่นว่าอยู่นำกันหลาย แต่ว่าหน้านี้จะงานก็บ่ค่อยหลายแต่ว่าก็มีเฮ็ดเรื่อยๆ
ครับ
จังซี่นะ
ครับผม อันนี้เป็นชื่ออะไรพี่ จะได้เข้าไปติดตาม
อันไหนครับ อ๋อ ไอ้ช่องยูทูบน้อยโคกกลางครับผม น้อยโคกกลาง อยู่นี่ใช้แอปหยังครับอยู่เนี่ย ส่งเงินกลับบ้าน
แล้วเป็นเงินสดพี่
อ๋อ ใช้เงินสดบ่ นี่ครับ โมน็อก พวกผมใช้โมน็อก บอกนายจ้างเด้อ ใช้โมน็อกสำบาย
ครับผม
ใช้โมน็อก เขาบ่ต้องไปโอน บ่ต้องนี่เลย เขาโอนในโทรศัพท์เรียบร้อยเลย
ให้แม่บอกแล้ว
บ่
ครับ เป็นเงินสด
แต่ว่าตอนนี้เขากำลังบังคับอยู่นะ
มาไกลป่ะครับนี่
พวกผมบ่ครับ มาอยู่ประมาณ 70 กิโลครับ 70 กิโล พอดีนายจ้างเพิ่นใจดี พอได้ยืมรถมาได้นะ เยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
ต้องเดินทางไปต่อๆ ใช่ไหม
แม่นครับ จะไปอีกสองแคมป์ครับ
ใช่ครับ
เออ เลาะๆ กันนี่แหละ พอดีมันอยู่สายเดียวกันนะ มากัน
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบิ่งสะตอจากเขาครับผม
ครับ ครับ ได้ครับ
นี่ครับ แคมป์ที่พักเพิ่นครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็จะเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ นายจ้างเพิ่นว่า
นี่อยู่พุ้น
เออ อยู่พุ้นอีก
ของใหม่
ของใหม่
อยู่แปลงหนึ่งพุ้น อ๋อ ประมาณ 70 ไร่อยู่พุ้น
อ๋อ
อันนั้นเป็นห้องละคนเลยพี่ แล้ว
อ๋อ อยู่หั่นห้องละคนเลย
นั่นดี อยู่คล้ายๆ แบบ
อยู่นี่
กันเลย มันจะอยู่แบบขึ้นเขาเลย
อ๋อ
ที่นึงอ่ะ อีกแปลงนึงอ่ะ
ก็ถ้ามีเวลาหลายเนาะ ไปเบิ่งเนาะ แต่มาช่วงเพิ่นเก็บผลผลิตคือสิงามเนาะ
กลางเดือนหน้าพี่
ครับ กลางเดือนหน้า อันนี้เพิ่นปลูกนี่จะเก็บกลางเดือนหน้าบ่
เก็บพร้อมกันเบิดเลย
บ่ มันใช้เวลาปลูกบ่โดนนี่เนาะ แม่นบ่
แม่นครับ
นี่บ่พี่น้องบ่าวเจ็กเนี่ย
ช่วงหนาวครับ
อ๋อ คนบ้านเดียวกันเลยเนี่ย
ที่โปรไฟล์ที่เป็นฟักทองใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ที่เฟซบุ๊กอ่ะ
ว่ายูทูบครับ อยู่ยูทูบ
เอาเพจเฟซบุ๊ก
แม่นฟักทองอยู่ คันเฟซบุ๊กกับฟักทอง บ่ ยูทูบต้องเข้าไปในยูทูบครับ
ลูกน้อยๆ ครับ เนี่ยเดี๋ยวครับ เอ้ย ลูกสาวกับลูกชาย
แม่นอยู่ยูทูบ ไอ้อันนั้นเฟซบุ๊กครับ เออ นี่เฟซบุ๊ก
ติดตามได้สองทางเลยนะพี่นะ
บ่ครับ ไอ้ยูทูบ จะลงยูทูบอย่างเดียวช่วงเนี้ย มันบ่มีเวลาเฮ็ดนะ
ครับ ครับ
แต่ก่อนจะเฮ็ดเพจกับเฮ็ดอันนี้ มันก็เลยบ่มีเวลาเลย งานมันหลาย มันยาก บ่มีเวลาตอบคอมเมนต์นะ ว่าง่ายๆ ก็ต้องเข้าไปใน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ตั้งแต่คลิปก็บ่ได้ลงแล้ว เมื่อคืนก็ได้ เลิกงานดึกได้บ่ได้ลงคลิปก็จักมาที่แล้วกลับไปเนาะ มันเลิกดึก
ผมก็ได้ 5 โมงอยู่ครับ
ครับ คือพวกผมนี่ล่ะ บางเทื่อมันบ่มีเวลา ผมบ่มีเวลาที่ว่าต้องการจะตอบคอมเมนต์ พี่ๆ น้องๆ มันคอมเมนต์มาก็ต้องตอบซะก่อนนะ ตอบคอมเมนต์บ่เบิดก็บ่ลงคลิปไปนะ ถ่ายอันนี้ก็ถ่ายไว้ อาจจะเป็นอาทิตย์หน้า อาจจั่งจะได้ลงสินะ ครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งกัน บ่แน่นอนนะ เพราะว่ามันต้องไปตอบคอมเมนต์คลิปเก่ากันนี่นะครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหั่นแป๊บนึงครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมกันใหม่ดอก กันเพิ่นยังอยู่นี่ นี่ครับ นี่ผมจะเบิ่งสวนนี่พอดีเลยนี่ งามๆ นี่ นี่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอกาสหน้าครับ เพราะว่าจะไปอีกหลายทาง นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศแคมป์เพิ่นนะครับ คนบ่าวหมู คนหลายบ้าน เดี๋ยวจะได้ไปแล้วครับพี่น้อง บัดเนี่ย เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาไปเบิ่งสตรอเบอรี่งามๆ ครับ เพราะว่ามันไปหลายหม่องครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นเอาพื้นทรายตัวนะครับพี่น้องมาปลูกเนี่ย ผมก็บ่ได้สอบถามเพิ่นเนาะครับ ว่าเพิ่นปลูกแบบใดครับ นี่ครับพี่น้อง สตรอเบอรี่เพิ่นว่าประมาณกลางเดือนหน้าบ่ครับ จะได้เริ่มเก็บนะครับ สตรอเบอรี่งามๆ โอ้ มันออกดอกกันเด้อครับพี่น้องนี่ ขาวๆ นะครับ เอ้า มันมีดอกพร้อมครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่เคยเห็น ใกล้จะออกหน่วยแล้วนี่ครับ ออกดอกออกหน่วย เอ้า เพิ่นเอาดินผสมทรายตัวครับพี่น้องเนี่ย ครับ ดินเพิ่นเป็นแดงๆ ครับ ในปลูก ฮอยปลูกใหม่ๆ อยู่ครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าปลูกตอนใดนะครับ เพิ่นเพิ่งปลูกใหม่ๆ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวรอชมต่อพี่น้อง บ่าวน้อยจะพาไปอีกแคมป์หนึ่ง สองแคมป์หมดแล้วครับพี่น้อง มันแคมป์หนึ่งติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ นี่ครับ น่าจะเป็นคล้ายๆ ลำไยอย่างบ้านเฮาเพิ่นปลูกไว้ต้นบักม่วง อันนี้เป็นบ้านของหมู่บ้านมันก็ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นครับ นี่ครับที่นี่ มันปลูกไว้ข้างๆ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบ้านพักเพิ่นครับพี่น้อง ดูบรรยากาศ ดูบ้านพักนะครับ อันนี้เป็นบ้านพักแรงงานไทยเฮาครับ ฝั่งริมทางพุ้นจะมีต้นบักพริกบักหยังนะครับ มันปลูกไว้กินของคนไทยเฮาเนาะครับ นี่ครับ บักน้ำนะครับ นี่ครับ บ้านพักเพิ่น เพิ่นจะพักอยู่กับสวนเลยครับอยู่นี่ นี่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะเดินทางต่อครับ เดินทางต่อนะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้องครับ เดินทางต่อครับพี่น้อง ไปก่อนครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ น่าจะได้มาเยี่ยมมายามกันอยู่ดอก ครับผม สู้ๆ ทุกคนนะครับ พี่น้องแรงงานไทยเฮา ไป เดินทางต่อ ไปก่อน ยังทันได้ปิดประตูดอก มาเลย บ่ปิดประตูดอก พาชมบรรยากาศข้างๆ ไปก่อน เออ เอา บัดนี้ไปไสบ้านเนี่ย ไปของพี่น้องบ่าวหมูติบัดเนี่ย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ พอดีบ่าวน้อยเลิกงานตะเว็นครับ มื้อนี้ก็เลยได้มานำเพิ่นครับพี่น้อง อันนี้ก็สตรอเบอรี่ครับพี่น้อง แต่ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นของอีกนายจ้างหนึ่ง เพิ่นล้อมฮั้วไว้ครับพี่น้อง จะมีสวนกล้วย มีหลายชนิดครับเนี่ย เนี่ยเพิ่นอ้อมไว้อย่างดีนะครับ บรรยากาศสวนสตรอเบอรี่นะครับ ตอนนี้จะพาพี่พาน้องชมบรรยากาศได้อยู่ครับ จักหน่อยออกถนนใหญ่บ่าวน้อยก็จะได้ปิดกล้องนะครับ นี่ครับ ตอนเข้าบ่าวน้อยบ่ได้เปิดนะครับ บ่ได้เปิดกล้องมา นี่ครับ นี่ก็แม่นหมดครับสวนสตรอเบอรี่ แล้วก็มีอีกหลายหม่องครับ เพิ่นว่ามีอีกหลายหม่องครับ เพิ่นเอาน้ำโค้กให้พร้อมบ่ กินนำทางกัน อันนี้เป็นดอกไม้ป่าครับพี่น้อง โอ้ หุ่นมอเตอร์ไซค์รถซิ่งบัดเพิ่นครับ บรรยากาศแคมป์ทางเข้านะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมแคมป์ต่อไปครับ เดี๋ยวรอชมแคมป์ต่อไป บัดนี้เป็นของบ่าวหมูครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาไปชมครับบัดนี้ ของบ่าวอ้นก่อนบ่ โอ้ ไปหาอ้ายบ่าวอ้นก่อน นี่ครับพี่น้อง บอกใส่ ลัดไปนี่บ่บ่าวอ้น จักโลก็ 10 กิโลบ่ อีก 10 กิโลนี่ครับ บรรยากาศในหมู่บ้านเพิ่นนะครับ เดี๋ยวรอชมติดตามรับชมนำกันต่อครับพี่น้อง คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้บ่าวน้อยก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ